ไม่แน่ บอกมันเสียงโทรศัพท์
ถ่ายวิดีโอ ลองเบิ่งเป็นจั่งใด
ผมหม่ำงับไฟวะ มันบ่เหมือนวะ
บ่ ไฟมันอันนี้แจ้ง ถ่ายภาพ เอช ดี
เจอผมได้นะ
ติดได้ปืนนี่ยิงไม่เข้าอะไรยังยังก่อน แอล โอ รถบ่ยังยัง
เอาบอที่ละ
เอาเบิ่งจักประโยคเบิ่ง
ด้วยไปว่าเป็น
เดี๋ยวเรานอกคือหมอลำเลย
สัตว์ดีโอ้ยไปใส่กับเครื่องใหญ่นี่ เครื่องเสียงนี่ก็ดังดีเลย ลำโพงเฮ็ดมาดีให้เกิน ขนาดโทรศัพท์เรายังรับได้เนาะ ลองเปิดเบิ่งดิได้ยินเสียงเพลงตัวนี้
พอแล้ว